เดี๋ยวนี้เราจะพามารู้จักกับ BYD SEALION หก DM-i Technology น่าซื้อยังไงมาดูกันครับ อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยครับ แปดจุดสาม วินาที เร่งแซงขึ้นทางลาดชันขาดอย่างแน่นอน ประหยัด เพราะทำงานบนพื้นฐานรถไฟฟ้า ประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง เงียบ ไม่ได้ยินเสียงของเครื่องยนต์ เพราะทำงานบนพื้นฐานของรถไฟฟ้า นุ่มนวลตลอดการขับขี่และการเดินทาง เพราะไม่รู้สึกถึงรอยต่อระหว่างเครื่องยนต์และระบบ อี วี มีการจัดการไอเสียที่ดีเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ลดโลกร้อน กับ DM-i Technology ที่ใช้เบรดแบตเตอรี่ออกแบบพิเศษเพื่อระบบ DM-i เป็นเจ้าของ BYD SEALION หก DM-i Technology ราคาเริ่มต้นเพียง เก้าแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ที่ BYD สอรุณนครสวรรค์สาขาเขาเขียว